สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับแอดมินช่อง YouTube เอช อาร์ Channel อัปเดตข่าวล่าสุดชัดเจนแล้วกำหนดวันโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รอบที่สอง พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจและที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง แหล่งข่าวจากสำนักงานประกันสังคมกำหนดวันโอนเงินเยียวยาล่าสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แน่นอน อยู่ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามแนวนโยบายของทางนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา และจะเป็นวันไหนมีคำตอบ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปก่อนติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมแหล่งข่าวจากกระทรวงแรงงานสำนักงานประกันสังคม โดยนายสุชาติ ชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในเขตพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดโดยได้สรุปไทม์ไลน์การจ่ายเงินเยียวยาแต่ละมาตราและแต่ละพื้นที่ ไว้ดังต่อไปนี้ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในกลุ่ม เก้า กิจการในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบสาม จังหวัด ที่ถูกประกาศให้ล็อกดาวน์ สอง เดือนได้แก่จังหวัดกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับนายจ้างมาตรา สามสิบสาม จะได้รับเงินเยียวยาตามจำนวนลูกจ้างหัวละ สามพัน บาท ไม่เกิน สองร้อย คน หรือสูงสุด หกแสน บาท จะได้รับเงินระหว่างวันที่ ยี่สิบ ไปจนถึงไม่เกินวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่อยู่ใน เก้า กลุ่มกิจการ จะได้รับเงินเยียวยารอบที่สอง คนละ สองพันห้าร้อย บาท โอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบสาม จังหวัด ถูกประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือน จะได้รับเงินเยียวยา เพิ่มอีกจำนวน ห้าพัน บาท เป็นรอบที่สอง โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ไม่เกินวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบสาม จังหวัด ที่ถูกประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือน ก็จะได้รับเงินเยียวยารอบที่สอง คนละ ห้าพัน บาท โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ไม่เกิน สามสิบ กันยายนนี้ ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบเก้า จังหวัด ได้แก่ จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบางส่วน จังหวัดนครราชสีมา ระยอง ราชบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี ตาก อ่างทอง นครนายก สมุทรสงคราม และจังหวัดสิงห์บุรี ที่สมัครเป็นผู้ประกันตน และสถานะเป็นผู้ประกันตน ขึ้นทะเบียนโดยสมบูรณ์ ระหว่างวันที่ สี่ ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สามารถทยอยตรวจสอบสิทธิ์ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป โดยประกันสังคมคาดว่าจะทยอยอัปเดตข้อมูลให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้วเสร็จไม่เกินวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยหลังจากที่สำนักงานประกันสังคม ได้รับงบประมาณจากทางกระทรวงการคลังแล้ว วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเริ่มทยอยโอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ ไม่เกินวันที่ สามสิบ กันยายนนี้แน่นอน ในรอบแรกจำนวน ห้าพัน บาท แต่ผู้ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม สาม จังหวัด ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะได้รับสิทธิ์เยียวยา สอง เดือน แบ่งจ่ายคราวละ ห้าพัน บาท หรืออาจจะจ่ายครั้งเดียวรอบเดียว จำนวน หนึ่งหมื่น บาทเลยก็เป็นไปได้ อย่างไรนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel คุยสาระข่าวจริงกับ เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอย่างแน่นอนเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม